การดำเนินงานประกอบการเสนอขอรับการพิจารณาเพื่อยกย่องเชิดชูเกียรติ หนึ่งหมื่น คุรุชนคนคุณธรรม ประเภทครู ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ของนางพิมพาอำเภนบี้ ตำแหน่งครู วิทยฐานะชำนาญการพิเศษ โรงเรียนชุมชนนาคำไฮวิทยา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาหนองบัวลำภู เขตหนึ่ง วุฒิการศึกษาสูงสุด ปริญญาเอก ปรัชญาดุษฎีบัณฑิต เอกหลักสูตรและการเรียนการสอน มีผลการประพฤติปฏิบัติตน และผลการปฏิบัติงาน ดังนี้ หนึ่ง ด้านความพอเพียง ข้าพเจ้ารู้จักประหยัดอดออม ใช้ชีวิตอย่างพอเพียง ตามแนวพระราชดำรัสของรัชกาลที่เก้า โดยมีการปฏิบัติตนอย่างพอประมาณ การมีเหตุผล และมีภูมิคุ้มกันที่ดี และได้รับมอบหมายจากผู้อำนวยการโรงเรียน เข้ารับรางวัลสถานศึกษาพอเพียง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด จากกระทรวงศึกษาธิการ ข้าพเจ้าละเว้นจากอบายมุขและสิ่งเสพติดทุกชนิด และเข้าร่วมเดินรณรงค์ต่อต้านยาเสพติดร่วมกับชุมชน โรงเรียนอย่างต่อเนื่อง ข้าพเจ้าใช้ทรัพยากรส่วนรวมอย่างประหยัดและคุ้มค่า โดยนำนักเรียนเข้าร่วมการแข่งขัน งานศิลปหัตถกรรมนักเรียน ระดับเขตพื้นที่การศึกษา ส่งผลให้ได้รับรางวัล ครูผู้ฝึกสอนนักเรียน ที่ได้รับรางวัลเหรียญทอง รองชนะเลิศอันดับหนึ่ง การแข่งขันการประดิษฐ์ของใช้ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ข้าพเจ้ามีมนุษยสัมพันธ์ที่ดีต่อเพื่อนร่วมงานและสังคม ช่วยเหลือเกื้อกูลเพื่อนร่วมงานด้วยความจริงใจ และมีความรักความสามัคคี มีน้ำใจต่อกัน ข้าพเจ้าปฏิบัติหน้าที่เป็นผู้นำและผู้ตามที่ดี เป็นที่ยอมรับของผู้บริหารและเพื่อนร่วมงาน เป็นแบบอย่างที่ดีในการปฏิบัติหน้าที่ ส่งเสริมให้นักเรียนได้เข้าร่วมการแข่งขันงานศิลปะหัตถกรรมนักเรียนอย่างต่อเนื่อง สอง ด้านความกตัญญู ข้าพเจ้าได้ดูแลบิดามารดา ผู้มีพระคุณตามกำลังความสามารถ ส่งเสริมสนับสนุนให้นักเรียน ครู ชุมชน มีความกตัญญูกตเวทีต่อผู้มีพระคุณ ข้าพเจ้ามีความจงรักภักดีต่อชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ โดยการเข้าร่วมถวายพระพรชัยมงคล การเข้าแถวเคารพธงชาติทุกวัน และร่วมกิจกรรมในวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา ข้าพเจ้ามีความรักในองค์กร รักท้องถิ่น ส่งผลให้นักเรียนได้รับรางวัล กิจกรรมบริษัทสร้างการดี ระดับดี ระดับประถมศึกษา ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห หกสิบหก ข้าพเจ้าปลูกฝังให้นักเรียน เพื่อนร่วมงาน รู้รักสิ่งแวดล้อม โดยการปลูกต้นไม้ และใช้ทรัพยากรอย่างประหยัดและคุ้มค่า สาม ด้านความซื่อสัตย์สุจริต ข้าพเจ้าส่งเสริมกิจกรรมการเรียนการสอน โดยการสร้างนวัตกรรมความซื่อสัตย์สุจริต อาร์ แรป โมเดล ส่งผลให้นักเรียนมีความซื่อสัตย์จนได้รับรางวัลระดับดีมาก ข้าพเจ้าจัดการเรียนการสอน โดยถ่ายทอดความรู้ที่ถูกต้องตามหลักวิชาการให้แก่ผู้เรียน จนผู้เรียนสามารถเรียนรู้ได้เต็มศักยภาพ ข้าพเจ้าปฏิบัติหน้าที่โดยคำนึงถึงประโยชน์ส่วนรวมเป็นหลัก ด้วยความซื่อสัตย์สุจริต ปฏิบัติตามหลักเกณฑ์ กฎระเบียบของทางราชการอย่างเคร่งครัด รวมทั้งปฏิบัติหน้าที่รักษาผลประโยชน์ของราชการและส่วนรวม โดยส่งเสริม สนับสนุน โรงเรียนยึดหลักประหยัดคุ้มค่า และมีประสิทธิภาพ ข้าพเจ้าส่งเสริมสนับสนุนให้นักเรียนและครู ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความซื่อสัตย์ ไม่เห็นแก่ญาติพี่น้องหรือคนใกล้ชิด ส่งผลให้ได้รับหน้าที่เป็นเจ้าหน้าที่อาหารกลางวัน โดยยึดมั่นในระบบคุณธรรม สร้างความสามัคคีในหมู่คณะ ข้าพเจ้าแต่งกายถูกต้องตามระเบียบของทางราชการ สุภาพเรียบร้อย และเหมาะสมกับกาลเทศะ ข้าพเจ้ามีความรับผิดชอบต่อตนเอง และหน้าที่ที่ได้รับมอบหมาย ส่งเสริมให้นักเรียน ครู ปฏิบัติงานด้วยความวิริยะอุตสาหะ จนได้รับรางวัล ไอ คิว เอ Award ระดับชมเชย ของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ข้าพเจ้าเป็นแบบอย่างที่ดีในการปฏิบัติตามกฎระเบียบของสถานศึกษา ส่งเสริมสนับสนุนให้นักเรียน ครู เป็นแบบอย่างที่ดีในการศึกษาหาความรู้อย่างต่อเนื่อง ส่งผลให้นักเรียนได้รับรางวัลต่างๆ ข้าพเจ้าตรงต่อเวลาในการปฏิบัติงาน ปฏิบัติการสอนเต็มที่ เต็มเวลา ส่งผลให้ได้รับรางวัลเชิดชูเกียรติ หนึ่งหมื่น คุรุชนคนคุณธรรม ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ข้าพเจ้าปฏิบัติงานได้สำเร็จอย่างมีคุณภาพ ภายในเวลาที่กำหนด และมีแผนงานเป็นที่ยอมรับ ข้าพเจ้าอุทิศเวลาในการปฏิบัติงานอย่างเต็มกำลังความสามารถ ส่งเสริมให้บุคลากรในโรงเรียน จัดการสอนเสริมให้กับนักเรียน และอุทิศเวลาให้กับทางราชการอย่างสม่ำเสมอ ส่งผลให้เป็นครูดีในดวงใจของนักเรียน ข้าพเจ้ามีจิตสาธารณะ ช่วยเหลืองานขององค์กร ชุมชน และสังคม ข้าพเจ้าเอาใจใส่ต่องานที่ได้รับมอบหมาย เป็นผู้รับผิดชอบโครงการโรงเรียนคุณธรรม สพฐ ส่งผลให้โรงเรียนได้รับคัดเลือกเป็นโรงเรียนคุณธรรม สพฐ ระดับ สาม ดาว ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ข้าพเจ้าปฏิบัติงานทั้งในและนอกเวลาราชการอย่างเต็มความสามารถ และส่งเสริมให้ความช่วยเหลือ แนะนำวิธีการปฏิบัติตน ปฏิบัติงาน พัฒนาคุณภาพของเพื่อนร่วมงาน และคนในชุมชน เพื่อให้งานสำเร็จลุล่วง และส่งผลให้นักเรียนเป็นคนเก่ง คนดี และมีความสุข